การปั้นหุ่นที่ดีก็ต้องมีการดึงสติอย่า hardcore นะครับ <laughs> เพราะอันนี้จริงๆแล้วมันจะเกิดกับใครบางคนนะครับที่แบบว่าปั้นหุ่นแล้วแบบว่าในช่วงแรกๆแล้วแบบเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างเร็วจริงๆแม้กระทั่งคนลดความอ้วนด้วยนะครับแบบเห็นผลลัพธ์ไวมากนะครับเฮ้ยอยู่ดีๆก็เริ่มลดลงได้แบบเห็นชัดเลยสัดส่วนเปลี่ยนเลยน้ำหนักลดลงแบบโอ้โหมันลงมาแบบเร็วมากเลยแล้วคราวนี้พอเราตะพองใจเราตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าโอเคงั้น hardcore ไปเลยเอาอีกคุมอาหารอยู่คราวนี้หนักเข้าไปอีกโอ้โหจากปกติกินเท่านี้ลดลงไปอีกปกติออกกำลังกายอยู่ประมาณนี้เอาให้มันหนักเข้าไปอีกยกให้มันหนักเข้าไปอีกออกกำลังกาย cardio เอาให้มันนานกว่านี้อีกแล้วคราวนี้พอเราผ่านช่วงวัดใจไปไม่ได้ร่างกายปรับตัวไม่ทันมันก็ ตายพอดี <laughs> นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ใครหลายๆคนพอผ่านช่วงตรงเนี้ยมันไปไม่ได้ร่างกายปรับตัวไม่ทันเขาก็กลับไปอ้วนใหม่เพราะว่าบางคนก็อาจจะเจอในแง่ที่ว่าโอ้โหพอมันทำแล้วมันเครียดมากมันก็ไม่ไหวคราวนี้พอมันจักไปกินอีกทีมันก็กินแบบคนตะบะแตกและในแวะในแง่ของการออกกำลังกายก็คือพอร่างกายเราปรับปรับตัวไม่ทันบางทีมันอาจจะบาดเจ็บพอบาดเจ็บปั๊บคราวนี้พักยาวเลยจ้ะ <laughs> แทนที่จะมีหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังพักไปอ้วนใหม่นะครับแล้วค่อยกลับมาปั้นใหม่โอ้เสียเวลาทิ้งไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆนะครับในการปั้นหุ่นเนี่ยค่อยๆทำค่อยๆให้ร่างกายได้ปรับตัวค่อยๆไปทีละขั้นและมันไปได้ยาวๆลดได้ไวไม่สู้ลดแล้วอยู่ได้นานนะครับถ้ายังไงฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยโอเคไหมครับ